ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะมาทำความรู้จักกับทีม gambaosaka นั่นเองนะคะทุกคนสำหรับทีมนี้นะคะก็ยังเล่นอยู่ใน J1 อยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมนะคะที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรในแถบคันไซนะคะทุกคนสำหรับ gambaosaka นะคะ ก็ถือว่าเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จในญี่ปุ่นนะคะ เป็นอย่างมากกันเลยทีเดียว ด้วยผลงานการคว้าแชมป์ลีกนะคะ สูงสุดเนี่ย2สมัยด้วยกัน ก็สำหรับทีมนี้นะคะ ทุกคนต้องบอกเลยนะคะว่าว้าวซ่าสุดๆนะคะ ในการคว้าแชมป์นะคะ เมื่อปี 2014 นะคะทุกคน เนื่องจากว่าปี 2012 นะคะ นางเล่นอยู่บนลีกสูงสุดใช่ปะแต่ว่าได้อันดับ 17 แล้วก็ต้องร่วงลงไปเล่นใน J2 นะคะทุกคน และปี 2013 นะคะ ในขณะที่เล่นอยู่ที่ J2 นั่นแหละ สามารถคว้าแชมป์ของ J2 ได้นะคะทำให้ในปี 2014 สามารถกลับขึ้นมาเล่นบนลีกสูงสุดได้นะคะ และปีนั้นนะคะ ก็สามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้ โดยในปีนั้นเนี่ยเอาชนะอุระวะเรดไดมอนด์นะคะ โดยแต้มที่ชนะอุระวะเรดนะคะ ชนะไปด้วยแต้มที่นำ1แต้มเท่านั้นเองนะคะ ก็เลยทำให้ในปี 2014 นะคะ gambaosaka ได้แชมป์นะคะ ส่วนอุระวะเรดก็คือเป็นรองแชมป์นะคะ ทุกคน เกียรติประวัติอันสูงสุดยังไม่จบเพียงแค่นั้นทุกคน เพราะว่า gambaosaka นะคะ เคยได้แชมป์ Emperor Cup มาทั้งหมดเนี่ย 5 สมัยด้วยกันนะคะ และเลอแวงคัพอีก 2 สมัยนะคะทุกคน ยังไม่จบแค่นั้นในปี 2008 นะคะ เขาสามารถคว้าแชมป์ ACL นะคะ AFC Champion League ได้ด้วยอีกเช่นกันนะคะทุกคน โอ้โห ยิ่งใหญ่เกรียงไกร gambaosaka โอเคทุกคนก็สำหรับการก่อตั้งสโมสร gambaosaka นะคะ ทุกคนก็ต้องย้อนกลับไปนะคะ เมื่อปี 1980 นะคะทุกคน ในยุคนั้นเนี่ยเขาใช้ชื่อว่ามัตสึชิตะอิเล็กทริก SC นะคะทุกคน หรือก็คือบริษัท Panasonic ในปัจจุบันนั่นเอง แต่ว่าพอเขานะคะมาเข้าร่วมใน J-League นะคะทุกคน ก็เลยมีการเปลี่ยนชื่อนะคะมาเป็น Panasonic Gamba Osaka สำหรับชื่อ Panasonic Gamba Osaka นะคะ ก็ใช้ในปี 1992 นะคะทุกคนจนกระทั่งนะคะทุกคนในปี 1996 เนี่ยก็มีการเปลี่ยนชื่ออีกครั้งหนึ่งเปลี่ยนอีกแล้ว ก็เปลี่ยนมาใช้ชื่อเป็น gambaosaka นะคะ ใช้ตั้งแต่นั้นนะคะมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยสำหรับชื่อ gambaosaka คำว่ากัมบะเนี่ยเป็นภาษาอิตาลีนะคะทุกคนที่แปลว่าขานะคะ ซึ่งคำนี้นะคะคำว่ากัมบะเนี่ยมันดันไปเป็นคำพ้องเสียงกับภาษาญี่ปุ่นคำหนึ่งด้วยนะคะ นั่นก็คือคำว่ากัมบารุนะคะที่แปลว่า ทำให้ดีที่สุดนะคะ to do your best สำหรับเสื้อในฤดูกาลนี้นะคะ ก็ปล่อยออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีหลักของทีมนะคะ นั่นก็คือสีดำสลับกับสีน้ำเงินนะคะ ก็เป็นลวดลายที่เป็นแบบลายทางนะคะ ทุกคนประมาณนี้ โอเค ทุกคนส่วนที่ตั้งนะคะ จะบอกว่าอยู่ในโอซาก้าเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันยังอยู่ในบริเวณของโอซาก้าอยู่เพียงแต่ว่า gambaosaka เนี่ยสนามเหย้าพานาโซนิกสเตเดียมซุยตะเนี่ยไม่ได้อยู่ในเมืองนะคะ ทุกคนแต่ว่าไปอยู่ในเขตของซุยตะนะคะ ทุกคนอารมณ์แบบประมาณว่าเป็นชายขอบอะของโอซาก้าซึ่งแตกต่างจากเซเรโซโอซาก้านะเซเรโซโอซาก้าเนี่ยคือเขาอยู่ในเมืองโอซาก้าเลย แต่ว่า gambaosaka เนี่ยก็คือเป็นเด็กชายขอบของโอซาก้าอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน ถ้า เปรียบเสมือนกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะคะ อันนี้ คิดว่าหลายคนน่าจะ นึกภาพออกได้ง่ายกว่า อย่างเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะแมนยูกับแมนซิตี้นะคะทุกคนแมนซิตี้อยู่ในเมือง แต่ว่าแมนยูเนี่ยอยู่แบบ เป็นเด็กชายขอบเหมือนกัน อารมณ์ประมาณนั้นนะคะทุกคน ก็สำหรับเซเรโซโอซาก้ากับ gambaosaka นะคะทุกคนต้องบอกเลยว่าเด็กชายขอบอะทำผลงานได้ดีกว่านะคะ ก็ย้อนไปดูที่ฉันบอกตอนต้นคลิปก็ได้นะคะสำหรับผลงานที่ gambaosaka ได้ทำเอาไว้นะคะ ทุกคนเยอะแยะมากมาย นัดเปิดฤดูกาลนี้นะคะ คู่แรกที่แข่งเนี่ยก็เป็นโอซาก้าดาร์บี้แมตช์ด้วยนะคะทุกคนอีฉันว่าอันเนี้ยน่าสนใจนะคะ เดี๋ยว ถ้ามีเวลานะคะ เดี๋ยวอีฉันจะมาทำคลิปเล่าประวัติ 2 ทีมนี้ดีกว่าว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงทำไมถึงแบบคอมเมนต์กันอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคทุกคนกลับมานะคะสำหรับ gambaosaka นะคะ ก็เป็นทีมพันธมิตรของทีมไทยลีกอย่างชลบุรี FC ด้วยนะคะทุกคนก็สำหรับทีมนี้นะคะทุกคนในฤดูกาลที่แล้วนะคะ 2024 ในลีกเนี่ยเขาก็จบเป็นอันดับ 4 ของตารางนะคะทุกคนก็ได้สิทธิ์ในการไปเล่น ACL2 นะคะในฤดูกาลหน้านะ แล้วก็อีกหนึ่งรายการนะคะที่แบบน่าเสียดายมากๆนะคะ รายการ Emperor Cup นะคะทุกคนสามารถเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้นะคะ แต่ก็ต้องไปแพ้ Vissel Kobe ที่ฟอร์มปีที่แล้วนี่ร้อนแรงแบบฉุดไม่อยู่นะคะ แพ้ไปด้วยสกอร์ 1-0 นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนและนี่ก็คือ gambaosaka นะคะ อีกหนึ่งทีมบนเจลีกสูงสุดนะคะ ที่อีฉันนำข้อมูลมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูแล้วกันค่ะว่าในฤดูกาล 2025 นี้นะคะ gambaosaka จะทำผลงานได้ดีกว่าอันดับ 4 จากเมื่อปีที่แล้วหรือเปล่านะคะ ทุกคนสำหรับทีมอื่นๆนะคะ ก็รอติดตามชมกันได้เลยนะคะใน EP ถัดไปนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe รอกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปถัดไปของซีรีส์ J-League รวมไปถึงคลิปต่างๆ ที่ฉันจะทำคอนเทนต์ลงในช่องนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนและบา ย